สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขข้อมูลของหน่วยงานต้องทำอย่างไรนะครับ ว่าหน่วยงานของเราเมื่อมีข้อผิดพลาดมีชื่อผิดหรือว่าที่อยู่ของหน่วยงานผิดต้องแก้ไขอย่างไร เรามาดูกันว่าวิธีการแก้ไขข้อมูลหน่วยงานต้องทำอย่างไรครับ เข้าไปที่ antiductnew dot mops dot go dot th นะครับ เข้าชื่อผู้ใช้งานที่เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่าน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับ ก็ตามสิทธิ์ของผู้ดูแลระบบนะครับ เมนูก็จะเห็นแตกต่างกันไป ในที่นี้เราต้องการเพิ่มลบหรือแก้ไขข้อมูลของหน่วยงานนะครับ ก็ไปที่จัดการสถานที่ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นประเภทต่างๆของสถานที่ก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์การเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะเห็นแตกต่างกันไป ก็จะมี ประเภท สปปสอ และสปปสเขตนะครับ ก็จะมีสถานบำบัดฟื้นฟู ศูนย์เพื่อประสานการดูแลผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู แล้วก็จะมีค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อันนี้ก็จะเป็นประเภทของผู้ดูแลระบบ ในที่นี้ผมก็จะเลือกสถานบำบัดฟื้นฟู หรือศูนย์เพื่อประสานการดูแลผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราจะทำการแก้ไขข้อมูลของหน่วยงาน ขั้นแรกเลยเราก็ต้องค้นหาหน่วยงานที่เราต้องการก่อน เราทำการกดค้นหา ก็จะมีรายชื่อหน่วยงานขึ้นมา ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของหน่วยงานว่าตรงกับที่เราต้องการไหมนะครับ เราสามารถแก้ไขได้เลย โดยสังเกตดอกจันสีแดงก็คือ จะต้องว่างไม่ได้นะครับ ก็ต้องกรอก อันไหนที่ไม่มีดอกจันสีแดงก็สามารถว่างได้ เช่นรหัสหน่วยงาน ผมจะลองแก้ไขเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็แก้ไขหมู่ เมื่อเราแก้ไขเสร็จสิ้นแล้วก็กดบันทึกนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าคุณแน่ใจที่จะบันทึก กดโอเค ก็บันทึกสำเร็จ ก็เป็นเสร็จสิ้นการแก้ไข